สวัสดีครับผมวันนี้ผมอาร์มนักเตะนะครับคนดีคนเดิมนะครับพาทุกท่านนะครับวันนี้มาพรีวิวครับกับทางด้านของ บอล อาเซียนคัพนะครับในปี 2023 นะครับ รอบรองนัดที่ 2 นะครับผมสำหรับทีมชาติไทยนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางเสือเหลืองนะครับมาเลเซียนะครับผมวันนี้เวลาทุ่มครึ่งนะครับอยู่กันที่สนามครับผมวันนี้ สนามกีฬา ธรรมศาสตร์รังสิตนะครับโหตรงนี้เดี๋ยวมาดูสถิติครับ5นัดการเจอกันครับผมตรงนี้5นัดนี่สถิติตรงนี้น่าสนใจเลยครับทีมชาติไทยนี่ยังไม่เคยชนะมาเลเซียเลยครับเสมอกัน2ครั้งครับแล้วก็มาเลเซียชนะไป3ครั้งครับโอ้โหเดี๋ยวมาดูครับความพร้อมของโค้ช มาโนโพกิ้งครับวันนี้ของทางทีมชาติไทยนะครับ5นัด หลังสุดของทางทีมชาติไทยนี่ก็ แพ้มา1เสมอมา1ชนะมา3นะครับนัดที่แพ้ก็เป็นการแพ้มาเลเซียไป0-1ในศึกอาเซียนคัพเนี่ยแหละครับโอ้โหสภาพความพร้อมของทีมเดี๋ยวตรงนี้มาดูครับนักเตะของทีมชาติไทยตอนนี้พร้อมมากครับแล้ววันนี้ได้มาเตะในบ้านของตัวเองด้วยครับโอ้โหได้ข่าวมานี่ บัตรนี่ขายหมดนี่ หมดตั้งแต่แรกเลยครับโอ้โหนัก ต้องดูเลยครับวันนี้ แฟนๆทีมชาติไทยนี่เต็มสนามครับครองความได้เปรียบตรงนี้ครับบรรยากาศในสนามครับ แล้ววันนี้ทีมชาติไทยนี่จะต้องทำให้ได้ตั้งแต่2ประตูขึ้นไปนะครับถ้าเสมอนี่การันตีการตกรอบ 100% ครับฉะนั้นไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับของทีมชาติไทย มีเท่าไหร่ต้องใส่กันให้หมดแล้วครับและเดี๋ยวมาดูครับ11ตัวผู้เล่นครับ ที่คาดว่าจะได้ลงสนามนะครับของทางทีมชาติไทยครับวันนี้โค้ชมาโนโปกิ้งก็มาในแผน 4-1-3-2 ครับ ผู้รักษาประตูครับกิติพงษ์ภูเถาเชื่อครับ แล้วก็มีสุพนันท์บุรีรัตน์ครับผมพรรษาเหมวิบูลย์กฤษดากาแมนศาสลักษ์ไหประโคนบดินทร์ผาลาครับธีรธรบุญมาทันเอกนิษฐ์ปัญญาสารัตอยู่เย็น ธีรศิลป์แดงดาแล้วก็พีระดลฉ่ำรัศมีนะครับโอ้โหถือว่าวันนี้โค้ชมาโนโปกิ้งนี่จัดทัพแบบชุดใหญ่เลยครับไม่มีอะไรจะเสียครับเดี๋ยวมาดูทางฝั่งของโค้ช คิมมันกรบ้างครับของทางด้านเสือเหลืองมาเลเซียนะครับ5นัดหลังสุดนี่ก็ชนะมา4เลยครับแพ้มา1ครับนัดที่มาชนะก็มาชนะทีมชาติไทยเรานะครับที่ไปเตะที่มาเลเซียในศึกอาเซียนคัพครับผมตรงนี้สภาพความพร้อมของทีมเนี่ยมาเลเซียครองความได้เปรียบเนี่ยที่ เอาชนะไทยมาได้1-0ครับซึ่งพวกเขามีความมั่นใจมากนะครับแต่ความได้เปรียบแล้วมีความได้เปรียบเรื่องประตูทีมเยือนด้วยนะครับวันนี้มาเลเซียก็ไม่มีความจำเป็นต้องเปิดหน้าแรกครับทีมชาติไทยนะครับวันนี้น่าจะมาตั้งรับนะครับแล้วก็ ตั้งรับและโต้กลับเร็วนะครับเพราะสภาพความพร้อมของทีมตอนนี้มาเลเซียชุดนี้เนี่ยเพิ่ง จะฟอร์มทีมกันขึ้นมาได้ไม่นานครับระบบอะไรยังไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่ครับแล้วก็ส่วนทางด้านของ ตัวผู้เล่นแล้วก็ระบบเกมรูปแบบเกมเนี่ยยังไม่หลากหลายเท่าไหร่ครับก็จะใช้การเปิดโยนคอร์สเข้าไปครับแล้วก็ เน้น การหม่งในหน้าปากประตูครับเดี๋ยวมาดูครับ11ผู้เล่นตัวจริงครับ วันนี้มาในแผน 4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตูครับซีซานฮัสมี่ครับเกวนตินเจิ้งนะครับผมซาลินนาซิมนะครับ โดมินิกทันนะครับลวนติลันนะครับเวน ดาเดซันนะครับโหสจวตบิลกินนะครับเบดันการนะครับผมแล้วก็ราฟาวีลาสิตนะครับ ดิลันดู ทักนะครับ เฟซาลฮาริมแล้วก็ดาเลนโลกนะครับผมตรงนี้เดี๋ยวมาสรุปกันเลยครับเกมนี้นี่ชี้ชะตาครับทีมชาติไทยจะได้ไปต่อหรือเปล่าครับ ผมเชื่อว่าทอเสียงนกหวีดเริ่มขึ้นครับทีมชาติไทยจะลั่นกองรบทันทีครับไม่มีอะไรจะเสียครับมีเท่าไหร่ต้องใส่กันให้ยับครับยังไงวันนี้ผมฟันธงเลยครับทีมชาติไทยวันนี้เอาชนะในบ้าน2-0ครับ การันตีการเข้ารอบไปเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับส่วนวันนี้ผม ฝากไว้ด้วยนะครับในกลุ่ม ในเว็บนักเตะ .com นะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe กันด้วยนะครับส่วนวันนี้ผมอาร์มนักเตะลาไปก่อนครับสวัสดีครับ